รางวัลทรงคุณค่าของคนกีฬานั่นคือสยามกีฬาอวอร์ดนะครับครั้งที่ สิบเอ็ด รางวัลนักกีฬาที่ยอดเยี่ยมเป็นของโปรเมเอริยา แล้วก็รางวัล Popular Vote เป็นของธีราทรบุญมาทันครับ เป็นรางวัลที่นักกีฬาทุกคนนะครับให้ความสนใจแล้วก็ให้ความศรัทธามากนะครับจัดต่อเนื่องมานะครับครั้งนี้เป็นครั้งที่ สิบเอ็ด แล้วที่โรงละครอักษราคิงพาวเวอร์ถนนรางน้ำปีนี้ก็มีการมอบรางวัลให้กับบุคลากรกีฬาประเภทต่างๆไฮไลท์ก็คือรางวัลนักกีฬาอาชีพยอดเยี่ยมนะครับซึ่งโปรเมเอริยาจุฑานุกาลก็คว้ารางวัลไปครองจากผลงานเด่นในปีที่ผ่านมาคือการคว้าตำแหน่งนักกอล์ฟหญิงยอดเยี่ยมแห่งปีของ แอล พี จี เอ ทัวร์ แล้วก็ได้แชมป์ห้ารายการซึ่งหนึ่งในนั้นเป็นแชมป์เมเจอร์วีเมนส์บริติชโอเพ่นด้วยครับส่วนหนึ่งรางวัลสำคัญนะครับก็คือนักกีฬาขวัญใจมหาชน Popular Vote นะครับคนที่ได้ก็คือธีราทรบุญมาทันนะครับแบ็กซ้ายทีมชาติไทยที่ช่วยทีมช้างศึกนั้นคว้าแชมป์อาเซียนคัพเมื่อปีที่ผ่านมาครับ
ครับก็รู้สึกดีใจนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับที่เอ่อช่วยโหวตให้ผมได้เป็นขวัญใจมหาชนนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็เอ่อจะพยายามทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างที่ผมมีครับ เพื่อให้ทีมชาติไทย แล้วก็ให้เป็นการตอบแทนที่ทุกคนโหวตให้ผมแล้วให้ผมเป็นขวัญใจมหาชนในของไทยในวันในในปีนี้
รางวัลที่เหลือก็มีไฮไลท์นะครับสำคัญไม่แพ้กับรางวัลก่อนหน้านี้ก็คือนักกีฬาสมัครเล่นยอดเยี่ยมชายก็เป็นของเทวินหานปราบนักกีฬาเทควันโดเหรียญเงินโอลิมปิกที่บราซิล นักกีฬาสมัครเล่นยอดเยี่ยมหญิงนะครับสุกัญญาศรีสุราชนักยกน้ำหนักรุ่นห้าสิบแปดกิโลกรัมเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมครับส่วนนักกีฬาดีเด่นนะครับได้แก่พิมพ์สิริสิริแก้วนะครับนักยกน้ำหนักเจ้าของเหรียญเงินโอลิมปิกเกมสองสมัยและก็สมาคมกีฬายอดเยี่ยมเป็นของสมาคมกีฬายกน้ำหนักสมัครเล่นแห่งประเทศไทยจากผลงานสองเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินและก็หนึ่งเหรียญทองแดงนะครับในกีฬาโอลิมปิกเกมก็ถือว่าเป็นพระเอกเลยนะครับในการแข่งขันครั้งที่ผ่านมา
ส่งเกียรติยศนะครับที่เรา